สวัสดีค่ะ คุณครูชาวลิตป้อมอาสา หนูชื่อนางสาวภัทรภร บริบูรณ์ อยู่ห้องม ห้าทับแปด เลขที่ สามสิบสอง วันนี้จะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิก ในหัวข้อเรื่อง ประเภทของศาสนา เนื่องจากมนุษย์มีความแตกต่างทางภูมิศาสตร์ สิ่งแวดล้อม และความเชื่อถือ จึงทำให้เกิดศาสนาหลายรูปแบบขึ้น เพื่อความสะดวกในการศึกษา จำเป็นจะต้องแบ่งศาสนาออกเป็นประเภทต่างๆ ตามลักษณะและความเป็นจริงในปัจจุบันของศาสนา ดังนี้ หนึ่ง แบ่งออกตามลักษณะของศาสนา แบ่งออกเป็นสี่ประเภท ได้แก่ หนึ่ง เอกเทวนิยม คือเชื่อในพระเจ้าองค์เดียว อย่างเช่นศาสนายิว ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม เป็นต้น สอง พหุเทวนิยม เชื่อในพระเจ้าหลายองค์ เช่น ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนากรีกโบราณ เป็นต้น สาม สัพพทเทวนิยม เชื่อว่าพระเจ้าสิงอยู่ในทุกหนทุกแห่ง เช่น ศาสนาพราหมณ์ฮินดูบางลัทธิ ถือว่าพระพรหมสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่ง สี่ อเทวนิยม ไม่เชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้าง ได้แก่ ศาสนาเชน ศาสนาพุทธ เป็นต้น และทั้งสี่ประเภทนี้สามารถย่อลงมาเป็นสองประเภทก็คือ เทวนิยม เป็นศาสนาที่เชื่อว่าพระเจ้าสร้างโลก ได้แก่ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนายิว ยูดาย ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม อเทวนิยม เป็นศาสนาที่ปฏิเสธเรื่องพระเจ้าสร้างโลก ได้แก่ศาสนาพุทธและศาสนาเชน เป็นต้น สอง แบ่งออกตามสภาพจริงในปัจจุบัน แบ่งออกได้สองประเภทก็คือ หนึ่ง ศาสนาที่ตายแล้ว หมายถึงศาสนาที่มีผู้นับถือในอดีตกาล แต่ปัจจุบันไม่มีผู้นับถือแล้ว คงเหลือแต่ชื่อในประวัติศาสตร์เท่านั้น มี สิบสอง ศาสนา ได้แก่ ในทวีปแอฟริกา หนึ่งศาสนา ได้แก่ศาสนาอียิปต์โบราณ ในทวีปอเมริกามีสองศาสนาคือ ศาสนาเปรูโบราณ และศาสนาของพวกเม็กซิกันโบราณ ในทวีปเอเชียมีห้าศาสนา ได้แก่ หนึ่ง ศาสนามิทธา ได้แก่ศาสนาที่นับถือพระอาทิตย์ของพวกเปอร์เซีย สอง ศาสนามานีกี มีผู้นับถือระหว่างคริสตศตวรรษที่ สามถึงห้า ชื่อศาสนาตั้งขึ้นตามชื่อผู้ตั้งศาสนานี้ เรียกทั่วไปว่ามณี ศาสนานี้ถือว่าพระเจ้ากับซาตานหรือพญามารเป็นของคู่กันชั่วนิรันดร์ สาม ศาสนาของพวกบาบิโล สี่ ศาสนาของพวกฟินิเซีย ห้า ศาสนาของพวกฮิตไทต์ ชนพวกนี้เป็นชนชาติโบราณ ที่ตั้งภูมิลำเนาอยู่ในเอเชียไมเนอร์ ในทวีปยุโรปมีอยู่สี่ศาสนาคือ หนึ่ง กรีกโบราณ สอง โรมันโบราณ สาม ศาสนาของติวตันยุคแรก สี่ ศาสนาที่อยู่ณแหลมสแกนดิเนเวีย สวีเดน นอร์เวย์ และเดนมาร์ก เป็นต้น สอง ศาสนาที่ยังมีชีวิตอยู่ หมายถึง ศาสนาที่ยังมีผู้นับถืออยู่ ในปัจจุบันมี สิบสอง ศาสนา ดังนี้ หนึ่ง ศาสนาที่เกิดในเอเชียตะวันออก ได้แก่ ศาสนาเต๋า ศาสนาขงจื๊อ และศาสนาชินโต สอง ศาสนาที่เกิดในเอเชียใต้ ได้แก่ หนึ่ง ศาสนาพุทธ สอง ศาสนาเชน สาม ศาสนาซิกข์ และศาสนาพราหมณ์ฮินดู สาม ศาสนาที่เกิดในเอเชียตะวันตก ได้แก่ หนึ่ง ศาสนาโซโรอัสเตอร์ สอง ศาสนายูดายหรือยิว สาม ศาสนาคริสต์ สี่ ศาสนาอิสลาม และศาสนาบาไฮ สาม แบ่งตามลำดับวิวัฒนาการของศาสนา แบ่งออกได้สองประเภท คือ หนึ่ง ศาสนาธรรมชาติ คือศาสนาที่นับถือธรรมชาติ มีความรู้สึกว่าธรรมชาติ เช่น แม่น้ำ ภูเขา ต้นไม้ มีวิญญาณสิงอยู่ จึงแสดงความเคารพนับถือด้วยการเซ่นสังเวย เป็นต้น สอง ศาสนาองค์กร ศาสนานี้มีวิวัฒนาการโดยลำดับ มีการจัดระเบียบ มีการควบคุมเป็นระบบ จนถึงกับก่อตั้งในรูปสถาบันขึ้น อาจเรียกว่าศาสนาทางสังคม ซึ่งมีการจัดระบบความเชื่อสนองสังคม เช่น ศาสนายิว ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนาพุทธ เป็นต้น สี่ แบ่งตามประเภทของผู้นับถือศาสนา แบ่งออกได้สามประเภท คือ หนึ่ง ศาสนาเผ่า คือศาสนาของคนในเผ่าใดเผ่าหนึ่ง เป็นความเชื่อของกลุ่มชนเผ่านั้น เช่น ศาสนาโบราณของเผ่าต่างๆ และได้พัฒนาเป็นศาสนาชาติ เช่น ศาสนาเชน และศาสนาพราหมณ์ฮินดู นับถือกันโดยเฉพาะในประเทศอินเดียเป็นส่วนใหญ่ สอง ศาสนาโลก คือศาสนาที่มีผู้นับถือกระจายอยู่ทั่วโลก ไม่จำกัดอยู่เฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง และที่ใดที่หนึ่ง เช่น ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ซึ่งเรียกอีกอย่างว่าศาสนาสากล สาม ศาสนานิกาย คือศาสนาที่เกิดจากศาสนาใหญ่หรือนิกายย่อยของศาสนาสากล ซึ่งเกิดจากความกดดันทางสังคม เช่น การเหยียดสีผิว สิทธิทางกฎหมาย ความไม่เท่าเทียมกัน กลุ่มบุคคลที่เสียเปรียบทางสังคม จึงหาทางแก้ไข ในปัญหาเหล่านี้ และธำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมของตน จึงฟื้นฟูลัทธิศาสนาและระบบทางสังคมให้เป็นตัวของตัวเองขึ้นมาใหม่ ขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ